สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมนะครับปัญหาที่เกิดขึ้น กับเรื่องของการร้อยซี่ลวดเข้ากับดุมล้อ นะครับเมื่อเราร้อยซี่ลวดเข้ากับดุมล้อผิด นะเพราะว่าครูเคยทำคลิปเกี่ยวกับการร้อยสานซี่ลวดวงล้อไปเนี่ย ประมาณสักสามหรือสี่คลิปนะ ซึ่งในแต่ละคลิปคือครูก็จะบอกว่าถ้าเราร้อยซี่ลวดเข้ากับดุมล้อผิด มันจะทำให้ดุมล้อเนี่ยเกิดเป็นรอยด่าง นอกจากดุมล้อจะเกิดเป็นรอยด่างแล้วเวลาเราสานซี่ลวดเนี่ยมันจะสานผิดทิศทาง แต่ถ้าเกิดมีท่านผู้ชมถามมาว่าถ้าร้อยผิดสานผิดรถสตาร์ทติดไหมรถสตาร์ทติดครับ รถวิ่งได้ไหมรถวิ่งได้ครับ เอารถไปตลอผ่านไหมผ่านครับ แต่ ครูถามกลับไปว่าถ้าคนที่เขารู้จริงคนปกติเนี่ย อ่าโอกาสที่เขาจะใส่เสื้อกลับตะเข็บหรือกลับด้านเนี่ยมันก็ต้องเป็นอย่างไรครับ ต้องไม่เกิดขึ้นเลยหรือเกิดขึ้นน้อยมากนะครับ ในกรณีถ้าเกิดผู้ทำเนี่ยไม่ใช่ช่างมืออาชีพโอเคตรงเนี้ยก็ยอมรับกันไปเพราะเขาไม่ใช่มืออาชีพ แต่สำหรับในกรณีที่บอกว่าเป็นช่างเปิดร้านเนี่ย แล้วคุณยังร้อยซี่ลวดผิดสานซี่ลวดผิดเนี่ยนะครับอ่าเราก็อาจจะโดนร้านอื่นเนี่ยเขาปามาสหรือเขาดูถูกได้นะครับเดี๋ยวครูมีล้อให้ดูสามล้อนะครับสามวง ทีนี้ก่อนที่จะมาดูเรื่องล้อเดี๋ยวย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อสักครู่ที่ครูถอดแฮนด์ออกจากแผงคอนะครับ อ่า <coughs> เนี่ยท่านดูนะครับ เห็นไหมฮะ คือใช้จนกระทั่งจระบีหรือสารหล่อลื่นที่ลูกปืนคอถ้วยคอไม่มีนี่เม็ดลูกปืนไม่ครบเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ อ่าแล้วครูให้ดอให้ดูตรงถ้วยคอล่างเนี่ยเห็นไหมสภาพอย่างนี้ อ่าเพราะฉะนั้นพอเวลาเราจะไปถอดเนี่ยนะครับที่ครูทำคลิปให้ดูเนี่ยคือบางคนที่ไม่ได้ทำไม่ได้อยู่ที่หน้างานบอกโอ๊ยมันออกไม่ยากหรอกครับ เนี่ยมันออกไม่ยากยังไงครับเนี่ยประมาณเกือบสามนิ้วมันเป็นสนิมเนี่ยแฮนด์มันติดแทบจะตายนะครับ ถ้าเราไม่ตอกไม่ตีมันออกนะครับมันก็ออกยาก นั้นบางอย่างคือเขาไม่ได้ห้ามทุบหรือทำลายนะครับถ้ามันถอดไม่ได้มันก็ต้องทุบมันก็ต้องทำลาย นั้นเดี๋ยวบางคนจะสงสัยว่าเอ๊ะเปลี่ยนลูกปืนคอทำไมต้องเปลี่ยนแฮนด์อะไรอย่างนี้ทำไมต้องเปลี่ยนไอ้นั่นด้วยมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยเนื่องจากคุณไม่ได้ดูแลรถมันเลยถอดออกยากก็เลยต้องมีการตีทุบทำลายเพื่อให้มันออก นะจะได้เข้าใจตรงกันโอเคนะเพราะนั้นอันนี้ก็จะเก็บไอ้แผงคอเนี่ยเอาไว้ใช้ประโยชน์ในภายภาคหน้าส่วนไอ้ตัวเฟรมเนี่ยก็คือครูก็ตัดก็ช่างเป็นเศษเหล็กไปอ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องล้อของเรา <coughs> นะครับ อ่าอันนี้นะครับเป็นล้อหลังของพวกตระกูลเวฟนะครับอันนี้เป็นล้อที่ครูเอาไว้ใช้สาธิตใช้สอนนักศึกษา แต่ดุมเนี่ยเสียแล้วนะครับเพราะว่ารถคันเนี้ย อ่าเขาปล่อยให้ผ้าเบรกหมดพอผ้าเบรกหมดเนี่ยนะครับแล้วเบรกมันถ่างเยอะ นะก็ตั้งไอตัวหางปลาตัวปรับตั้งเบรกเข้าไปจนกระทั่งสปริงเบรกมันขาด เนี่ยนะครับครูเคยให้ดูในคลิปที่ครูทำเนี่ยนะฮะท่านดูข้างในนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ย ใช้ไม่ได้นะครับมันสึกเป็นแอ่งเป็นไอ้นี่พังเยอะแยะเลยเนี่ยนะครับเนี่ยให้ดูสภาพ นะ เพราะว่าเราก็แจ้งเตือนแล้วว่าเวลาผ้าเบรกหมดนะครับอย่าไปปรับเลยมือลิงอะนะครับเพราะว่ามันจะต้องถ่างเยอะสปริงมันจะขาดง่ายนะก็ไม่ฟังเรานะครับ อ่ะเรามาดูนะครับที่ถูกต้องมันเป็นอย่างไรอ่ะ ซี่ลวดที่ครูเอานิ้วชี้อยู่อันเนี้ยคือซี่ลวดคอยาว ส่วนซี่ลวดอันเนี้ยที่ครูเอานิ้วชี้อยู่คือคอสั้น ให้เราสังเกตว่าซี่ลวดคอยาวเนี่ยนะครับเขาจะพาดอยู่ด้านบน นะเวลาครูสอนนักเรียนครูครูจะบอกว่าคอยาวอยู่บนคอสั้นอยู่ล่างนี่นะท่านดูแค่คู่นี้นะ ยาวอยู่บนสั้นอยู่ล่าง โดยปลายซี่ลวดคอยาวเนี่ยนะครับปลายของเขาคือตรงเนี้ยทิศทางคือตามเข็มนาฬิกา ส่วนคอสั้นเนี่ยนะครับทิศทางของเขาคือทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยอย่างนี้ถูก ฝั่งนี้ถูกนะอ่าข้ามไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ที่ถูกต้องทั้งสองฝั่งมันจะเป็นเหมือนกันนี่คอยาวอยู่ด้านบน ปลายตามเข็ม คอสั้นอยู่ข้างล่างปลายทวนเข็มที่ถูกต้องจะเป็นอย่างนี้ทั้งสองด้าน แล้วสังเกตว่าถ้าเราร้อยซี่ลวดถูกนะครับ ดุมเนี่ยจะไม่เป็นรอยด่าง เห็นไหมไม่มีรอยด่างเลยนะทั้งสองด้านเดี๋ยวครูให้ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับนี่คือถูกต้อง ทีนี้มาดูอันที่ผิด อ่าก็คือของล้อหน้ารถ Honda Super Cub ที่ครูจะขึ้นล้อให้เขาใหม่อยู่เนี่ยอ่ามาดูครับ เดิมๆรถคันนี้ล้อหน้าเป็นล้อเหล็ก นะครับเสร็จแล้วตามภาษาวัยรุ่นนะครับล้อเหล็กมันใช้ไม่ได้นะครับ ว่าขี่แล้วเดี๋ยวมัน ไม่สวยไม่แรงก็ต้องหาเรื่องเสียตังค์เปลี่ยนเป็นล้อเนียม พอเวลาเราเปลี่ยนวงล้อโดยส่วนใหญ่นะครับร้านเขาไม่มานั่งคายหัวนิปเปิลหรอกเขาตัดซี่ลวดทิ้งเลย พอตัดซี่ลวดทิ้งเสร็จปุ๊บเขาก็จะขึ้นซี่ลวดให้ใหม่ก็จะเอาซี่ลวดโครเมียมมาให้โดยส่วนใหญ่นะวัยรุ่นจะใช้ซี่ลวดโครเมียม ทีนี้เรามาดูนะครับว่าผิดอย่างไร อ่าเดี๋ยวครูให้ดูคู่นี้เห็นไหมครับ เก้าสิบ อยู่บนจริง แต่ปลายมันทวนเข็ม อ่า นะคอยาวอยู่บนจริงแต่ปลายดันทวนเข็มไอคอสั้นอยู่ล่างจริงแต่ปลายตามเข็ม มันก็ผิดแล้วใช่ป่ะครับ พอผิดปุ๊บคุณก็ดูนะเนี่ยจะสังเกตเห็นยากหน่อยเห็นไหมฮะขอบดุมมันจะด่างเห็นไหมครับเนี่ยเป็นรอยด่างเนี่ย ครูหมุนให้ดูโดยรอบ นี่ด่าง อ่ะไปดูอีกฝั่งหนึ่ง อ่า ฝั่งนี้เป็นไงครับฝั่งนี้คือเขาร้อยถูก อ่า พอฝั่งนี้ร้อยถูกร้อยซ้ำรูเดิมอ่ะท่านดูคู่นี้นี่เก้าสิบคอยาวอยู่บนปลาย ตามเข็ม คอสั้นอยู่ล่างปลายทวนเข็ม ถูกหนึ่งด้านผิดหนึ่งด้าน เพราะนั้นดุมมันจะด่างไปหนึ่งด้าน เนี่ยนะฮะดุมจะด่างหนึ่งด้านแล้วก็ทำให้การสานเนี่ยผิดไปหนึ่งด้าน อ่ะทีนี้มาดูอันนี้บ้าง อันนี้เป็นล้อหลังของรถ Honda Click หนึ่งร้อยสิบ ไอ เดิมๆเนี่ยนะครับมันจะเป็นล้อขอบสิบสี่ นะครับล้อขอบสิบสี่เสร็จแล้วตามภาษาวัยรุ่นนะครับก็จะไปเปลี่ยนเป็นล้อขอบสิบเจ็ดใส่ล้อเนียมก็ให้ทางร้านเนี่ย ร้อยสานซี่ลวดแล้วขึ้นวงล้อใหม่มานะครับท่านดูนะเดี๋ยวท่านอย่าเพิ่งงงนะว่าทำไมมันเป็นล้อเหล็กแต่ครูบอกว่าล้อล้อเนียมสีทองนะครับ เขาขึ้นเป็นล้อเนียมสีทองมานะครับอ่านี่นะแล้วตอนเขาทำมาเนี่ยท่านเห็นไหมครับเนี่ย เขาร้อยผิดมาทั้งสองด้านเลย เนี่ยนะเห็นไหมเนี่ยดุมมันจะด่างๆหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ย เขาร้อยผิดมาทั้งสองด้านเลย พอร้อยผิดมาทั้งสองด้านมันก็ไม่มีอะไรฮะก็คือขี่ใช้งานได้ตามปกตินั่นแหละ เสร็จแล้วเนื่องจากว่าล้อวัยรุ่นที่ใส่เป็นล้อสิบเจ็ดเนี่ยจะใช้ล้อหน้ากว้าง หนึ่งจุดสองศูนย์ นิ้วล้อมันเล็ก พอเวลาเอาไปรับเพื่อนไปขับขี่มันตกหลุมมันกระแทกนะครับล้อมันดุ้ง พอล้อมันดุ้งล้อมันพังวิ่งแล้วมันกระเด้งเขาก็เลยเอารถเนี่ยมาให้ครูแก้ปัญหาให้ครูขึ้นล้อใหม่ ทีนี้พอเอามาให้ครูขึ้นล้อใหม่เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่เอาแล้วล้อเนียมเขาให้ครูเนี่ยใส่เป็นล้อเหล็กก็คือล้ออันเนี้ยเนี่ยล้ออันนี้ ทีนี้พอครูมาขึ้นล้อให้เขาใหม่นะครับเนื่องจากของเก่าเนี่ย เขาร้อยซี่ลวดและสานซี่ลวดมาผิดนะครับเราก็จะต้องมาร้อยสานให้มันถูก พอมาร้อยสานให้มันถูกทีเนี้ยมันจะกลายเป็นว่า ดุมเนี่ยมันจะเป็นรอยด่าง อันนี้ไม่ใช่ความผิดของครูนะเพราะก่อนหน้านี้คือเขาร้อยเขาสานมาผิดนี้เราต้องมาทำให้ถูก พอเราทำมาถูกเนี่ยดุมมันจะเป็นรอยด่าง ถูกยังไงครับท่านก็ดูเห็นไหมครับฝั่งเนี้ย คอยาวอยู่บนปลายตามเข็ม คอสั้นอยู่ข้างล่างปลายทวนเข็ม นะอันนี้คือครูร้อยและสานถูกนะครับแต่รอยดุมจะด่าง อ่ะไปดูอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะเห็นนะครับเห็นไหมฮะ คอยาวอยู่บนปลายตามเข็มคอสั้นอยู่ล่างปลายทวนเข็มดุมจะด่าง นั่นคือครูก็ขึ้นล้อสานซี่ลวดส่งงานให้เขาไปใช้นะครับเขาก็ใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่า เนื่องจากว่าไอ้ล้อเนี่ยเป็นล้อเล็กยางมันเล็ก แต่ล้อนี้ไม่ได้ดุ้งไม่ได้เสียอะไรนะครับพอใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับเขาก็จะเอารถเนี่ยไปให้ทางพ่อแม่เขาใช้นะเขาก็พ่อแม่ก็ต้องมีอายุนะครับเขาก็เลยไปซื้อล้อแม็กของเทียบของเทียมมาใส่ นะแล้วก็เอามาที่โรงเรียนมาให้ครูถอด นะเขาก็เลยบริจาคทั้งดุมล้อหน้าและดุมล้อหลังเอาไว้ให้ครู เนี่ยนะครูก็เลยเก็บเอามาเป็นสื่อการสอนว่า ถ้าในกรณีที่ก่อนหน้าเนี่ยมีการไป ตัดซี่ลวดแล้วร้อยสานซี่ลวดมาใหม่ถ้าก่อนหน้านี้เขาร้อยสานมาผิดเนี่ย นะดุมมันจะเป็นรอยด่างอย่างนี้ นะพอมาถึงเราเนี่ยพอเราจะทำให้ถูกเนี่ยดุมก็จะด่างเราจะต้องบอกเจ้าของว่าอันเนี้ยคือเราร้อยสานถูกนะแต่ดุมมันจะด่าง เสร็จแล้วเนี่ยมันจะด่างแค่ด้านเดียวหรือสองด้านก็แล้วแต่ว่าเขาร้อยมา ถูกทั้งสองด้านหรือผิดทั้งสองด้านหรือถูกด้านหนึ่งผิดด้านหนึ่งเหมือนอย่างที่ครูให้ดูจาก เนี่ยจากล้อของซุปเปอร์คัพคันนี้ เนี่ยนะครับจะได้เข้าใจที่ถูกต้องชัดเจนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวคันเนี้ยพอมันผิดมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวครูจะต้องขึ้นล้อใหม่เพราะล้อนี้มันดุ้งนะครับ เนี่ยนะฮะตรงเนี้ยดุ้งมาเลยนะครับเดี๋ยวครูจะตัดซี่ลวดอันนี้ทิ้ง แล้วเดี๋ยวครูจะทำการร้อยซี่ลวดและสานซี่ลวดให้เขาใหม่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วที่ถูกเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างไร นะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอก่อนนะครับเพื่อจะตัดซี่ลวดออกนะครับ อ่านะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับเดี๋ยวครูจะทำการนะครับร้อยแล้วสานซี่ลวดใหม่ให้ถูกต้องนะครับ เราก็เก็บไว้เป็นความรู้ว่า ทำอย่างไรแล้วมันถึงจะถูกต้องนะครับ เดี๋ยววงล้อที่ใช้นะครับจะเป็นวงล้อเหล็กนะครับมีขนาดหน้ากว้าง หนึ่งจุดสองศูนย์ นิ้วนะครับแล้วมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบเจ็ด นิ้ว นะว่า ผู้ปกครองเจ้าของรถเขาให้ใช้เป็นล้อเหล็กนะครับไม่ได้ให้ใช้เป็นล้อเนียมเหมือนเดิม แล้วซี่ลวดที่ใช้นะครับ จะเป็นซี่ลวดเบอร์สิบคูณหนึ่งหกหนึ่ง
อาจารย์ไม่ชัด
อ่านะครับสิบคูณหนึ่งหกหนึ่ง
ชัดครับ ลงมาหน่อยอาจารย์มันไม่มันมองไม่เห็นตัวเลขมันสะท้อนหมดเลย
นะสิบคูณหนึ่งหกหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นซี่ลวดแบบซิงค์นะครับหรือชุบสังกะสี โอเคนะนี่คือข้อมูลเบื้องต้นอ่าทีนี้ครูจะทำการ ร้อยนะครับครูก็แกะกล่องซี่ลวดออกมาแล้วก็แยกเป็นซี่ลวดคอสั้นคอยาวนะมีอย่างละสิบแปดแล้วก็เช็คหัว nipple ก็มีครบทั้งหมดสามสิบสองหัว ทีนี้เวลาเราจะร้อยซี่ลวดเข้ากับดุมล้อเนี่ยนะครับคือเราจะร้อยคอสั้นหรือคอยาวก่อนก็แล้วแต่เราสะดวก ขึ้นอยู่กับว่าคือคุณไปดู YouTube ของช่องใครนำเสนอแต่โดยส่วนตัวครูเนี่ยเวลาครูสอนนักศึกษาหรือลูกศิษย์ครูเนี่ยครูจะแนะนำให้เขาเนี่ยร้อยคอสั้นก่อนนะเริ่มเลยนะครับครูเอาซี่ลวดคอสั้นเสียบ นะเสียบคือรูเว้นรูนะครับเนี่ยนะเสียบไปอย่างนี้รูเว้นรู อันนี้ไม่ได้มาโชว์ความเร็วนะครับมาสอนเรื่องของความทำแล้วมันถูกต้องนะครับ นะไม่ได้มาโชว์ความเร็วว่าโอ้ร้อยซี่ลวดเก่งเร็วอะไรนะครับ อ่า เราก็ร้อยซี่ลวดคอสั้นลงไปเสร็จนะรูเว้นรูก็จะเหลือรูว่างๆอยู่นะครับครูก็เอาซี่ลวดคอยาวเนี่ยมาทำการเสียบขึ้นลักษณะอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอครูทำใหม่เนี่ยนะครับรอยด่างมันจะน้อยลงมันจะน่าเกลียดไหม แล้วมันจะถูกต้องไหมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ขยับอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่คือซี่ลวดคอยาวรูสุดท้ายนะครับดูนะครูเอาคอยาวเสียบขึ้น พอครูเอาคอยาวเสียบขึ้นนะครับเวลาครูจะเริ่มอีกด้านหนึ่งนะครับ ครูก็มีเทคนิคก็คือรูข้างล่างเยื้องซ้ายนี่นะครับท่านดูนะ รูที่ครูเอาข้องอซี่ลวดเนี่ยไปเนี่ยขยับขยับอยู่เห็นไหมครับเนี่ยรูนี้นะอ่าเนี่ยรูที่ปลายนิ้วก้อยครูนะครับ เก้าสิบรูล่างเยื้องซ้ายเอาซี่ลวดคอสั้นเสียบขึ้น นี่นะเสียบขึ้นมาอย่างนี้ พอเสียบขึ้นมาเสร็จครูจะเอาปลายเนี่ยนะครับจับคู่กันอย่างนี้กับอันที่เราจับเป็นตุ๊กตาเมื่อสักครู่ แล้วครูก็จะปล่อยดุมล้ออย่างนี้ นี่เห็นไหมฮะ ก็จะเห็นว่าจะไม่มีซี่ลวดหลุดร่วงอะไรทั้งสิ้นนะครับ หลังจากนั้นคือครูก็หงายดุมขึ้นมา มันก็จะมีซี่ลวดคอสั้น ร้อยนำไปแล้วหนึ่งเส้น ทีนี้ครูก็เอาซี่ลวดคอสั้นมาเสียบต่อเหมือนเดิมครับรูเว้นรู อ่านะครับเรียบร้อยแล้วนะครับซี่ลวดคอสั้นที่เหลือก็จะเป็นซี่ลวดคอยาวนะครับ อ่า ไปไปดูถ้าท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็ไปชมคลิปเก่าของครูนะครับเพราะว่า ครูจะสอนวิธีแยกซี่ลวดร้อยสานซี่ลวดไว้อย่างละเอียดนะครับอันนี้คือแค่มาอธิบายว่าผลของการที่ ร้อยซี่ลวดไม่ถูกนะครับมันก็จะสานผิดแล้วก็ทำให้ดุมมันด่างนะเพื่อเอามาเป็นตัวอย่างให้เห็นชัดเจนแค่นั้นเองนะครับ ช่วงบ่ายแดดมันจะแรงนะฮะอาจจะมีแสงสะท้อนบ้างนะครับ
สะท้อนกัน
อ่า อันนี้คือซี่ลวดคอยาวเส้นสุดท้าย พอครูร้อยซี่ซี่ลวดคอยาวเส้นสุดท้ายเสร็จครูจะไปจับกับคอล่าง อันล่างเส้นล่างนี้จะเป็นคอสั้นครูจะจับลักษณะอย่างนี้เพื่อทดสอบเพื่อตรวจสอบว่า ซี่ลวดที่ครูร้อยไปเนี่ยถูกต้องไหมอ่าถ้าถูกต้องครูก็จัดระเบียบประมาณอย่างนี้ อ่า หลังจากนั้นนะครับ อ่าโดยมาตรฐานทั่วๆไปยี่ห้อวงล้อหรือเบอร์วงล้อเนี่ยนะครับเขาจะเอาไว้ด้านซ้ายของรถหรือฝั่งฟุตบาท นี่นะฮะประมาณนี้นะอ่าครูก็จะวางดุมล้อลงไป อ่าพอครูวางดุมล้อลงไปเสร็จนะครับครูจะปล่อยซี่ลวดคอสั้นด้านล่างทิ้งนะครับนี่นะคือครูปล่อยทิ้งครูไม่เอาละ ทีนี้อันเนี้ยมันจะเป็นแบบสานสี่ ให้เราจับคอยาวไว้นี่นะครับแล้วนับไปทางซ้ายตามเข็มนาฬิกา หนึ่งสองสามสี่ให้เอาหนึ่งกับสี่มาไขว้กันเดี๋ยวครูขออนุญาตขยับ โต๊ะหลบนะครับ นี่นะเอาหนึ่งกับสี่มาไขว้กันอย่างนี้ แล้วเอาซี่ลวดคอสั้นที่อยู่ด้านล่าง ใส่รูแรกติดกับจุ๊บเติมลมทางด้านซ้ายมือ แล้วขันหัวนิปเปิล เว้นหนึ่งรูใส่ซี่ลวดคอยาวปลายตามเข็มเนี่ยต้องอยู่ข้างบน ขันหัวนิปเปิล อ่า คู่ถัดไปครูจะวนไปทางซ้ายจับซี่ลวดคอยาวหนึ่งสองสามสี่ เอาหนึ่งกับสี่มาไขว้กัน โดยทำให้เหมือนคู่แรกนะครับเก้าสิบอยู่บนปลายตามเข็ม สี่สิบห้าอยู่ข้างล่างปลายทวนเข็มเสร็จแล้วเว้นที่วงล้อหนึ่งรูนะครับใส่ซี่ลวดคอสั้น ขันหัวนิปเปิล อ่าเดี๋ยวครูขออนุญาตหมุนไปอย่างนี้นะครับ คอยาวหันหัวนิปเปิล พอคู่ถัดไปทำเหมือนกันนะครับ เว้นหนึ่งรูครูจะใส่ซี่ลวดคอสั้น ปลายอยู่อ่าอยู่ทางด้านล่างปลาย ทวนเข็มคอยาวอยู่ข้างบนปลายตามเข็ม เดี๋ยวเรามาดูว่าตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยดุมมันจะด่างน่าเกลียดเหมือนทีแรกไหมนะครับ อ่านอกจากดุมมันจะด่างน้อยลงแล้วเนี่ยแล้ว ที่ครูร้อยมาเนี่ยมันสานถูกต้องไหมตามมาตรฐานโรงงานผู้ผลิตที่มันควรจะเป็นนะครับ ไม่ใช่ตามมาตรฐานตามอำเภอใจของเรานะครับ นะครับ อ่าคู่สุดท้ายนะครับของด้านแรกนะครับคู่สุดท้าย อ่า เสร็จแล้วครูใช้วิธีหมุนล้อหมุนดุมไปนะครับมันก็จะกลับมาจบที่ตรงจุ๊บเติมลม อ่าครูก็จัดการนะครับ พลิกดุมหงายดุมขึ้นให้จุ๊บเติมลมอยู่ตรงหน้าเราเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอเวลาเราจะเริ่มด้านที่สองเนี่ยให้เราปาดซี่ลวดคอสั้นทวนเข็มนาฬิกาให้หมดทุกเส้นอ่ะครูก็ปาดเส้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าอ่ะซี่ลวดคอสั้นทุกเส้นทวนเข็มนาฬิกาหมด ครูก็จับซี่ลวดคอยาวตรงหน้ามาหนึ่งแล้วก็นับเหมือนฝั่งแรกครับ หนึ่งสองสามสี่เอาหนึ่งกับสี่มาไขว้กันเห็นนะฮะ มันก็จะเข้ากับรู แรกที่ติดกับจุ๊บเติมลมทางด้านซ้ายมือเห็นไหมครับ อ่าครูหมุนล้อไปนะครับ ครูจะนั่งอยู่ที่จุดเดิม นะซี่ซี่ลวดคอยาวข้างบนเราไม่ต้องไปปัดหรอกนะครับ นะไม่มีความจำเป็นต้องไปปัดให้เสียเวลาครับปัดเฉพาะคอสั้น นะตัวที่อยู่เสียบลงจากข้างนอกเข้าข้างในอย่างเดียวพอนะครับ เดี๋ยวบางช่วงมือครูจะบังท่านหน่อยนะครับ นะถ้าเราไม่ปัดซี่ลวดคอสั้นนะครับเดี๋ยวเผลอๆมันอาจจะไปขัดกันนะครับต้องมานั่งรื้อใหม่ครึ่งวงเสียเวลานะครับ เพราะฉะนั้นให้เราปัดซี่ลวดคอสั้นทวนเข็มนาฬิกาให้หมดไปก่อนเลย และอย่างที่ครูบอกไอ้คอยาวมันอยู่ข้างบนไม่ต้องไปปัดมันหรอกนะครับมันไม่ได้ติดขัดอะไร เหลืออีก สองคู่ นะครับคู่สุดท้ายครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดุม มันจะด่างไหมแล้วครูสานถูกไหมอ่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเรารู้เราดูเรื่องรอยด่างของดุมก่อนนะครับอ่าเขาทำมาผิดนะจะเห็นว่าฝั่งนี้จะมีรอยด่างเล็กน้อยนะครับ อ่ารอยด่างของดุมเล็กน้อยพอไปดูอีกฝั่งหนึ่ง อ่าเห็นไหมครับฝั่งนี้รอยด่างจะน้อยลงนะครับแต่ที่เขาทำมาผิดเนี่ยนะครูจะซ้ำรอยเดิมที่มันเป็นรอยเยอะๆเนี่ยมันก็จะไม่น่าเกลียด เสร็จแล้วให้ดูต่อไปนะครับ ซี่ลวดคอยาว เก้าสิบอยู่ด้านบนเห็นไหมครับนี่อยู่ด้านบนปลายตามเข็ม คอสั้นสี่สิบห้าอยู่ด้านล่างปลายทวนเข็มนี่ถูกนะ การสานซี่ลวดฝั่งนี้ถูกอ่ะครูพลิกกลับไปอีกฝั่งหนึ่ง ซี่ลวดคอยาวเก้าสิบอยู่ข้างบนปลายตามเข็ม ซี่ลวดคอสั้น สี่สิบห้าอยู่ทางด้านล่างปลาย ทวนเข็มคอยาวปลายตามเข็มนาฬิกา เพราะนั้นเห็นไหมครับดุมก็จะด่างน้อยลงแล้วการสานซี่ลวดก็จะถูกต้อง ตามมาตรฐานที่โรงงานผู้ผลิตเขาทำมานะครับไม่ใช่ตามความรู้สึกหรือตามมาตรฐานตามอำเภอใจของเรานะครับ เพราะฉะนั้นการร้อยและสานซี่ลวดที่ถูกต้องก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับทำเพื่อเป็นให้ดูเป็นตัวอย่าง คือเขาทำมาผิดเราอย่าก็อย่าไปทำผิดซ้ำตามเขา นะผิดแล้วเราแก้ไขให้มันถูกต้องแล้วเราก็ไปบอกเจ้าของเขาว่าก่อนหน้านี้ที่เขาสานนะผิดดุมมันจะด่างพอเวลาเราแก้แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ